สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้พามาเก็บเคียงครับมื้อนี้ครับ เคียงแห่ออกพรรษาครับ เพิ่งมาเก็บครับฝนตกหนักครับเมื่อคืนครับ นี่เครื่องปั่นไฟครับ 5.5 ครับ 5.5K ใช้ในการขับเบสกับกลางครับ นี่ครับสุดหล่อครับ FA ขับกลางครับ นี่ power ประกอบครับ EQ ครับ EQ บ่ได้ยากหลายครับ ส่วนมากเสียงกลางสิแฟตครับ มีแต่เบสครับ ตัวนี้ 6,000 วัตต์ครับ Switching Bit ตัวนี้ 5,000 วัตต์ แอมหม้อแปลง AB ธรรมดา ครับตู้เฮาครับ เบส C ครับแผ่นดินไหวครับ สูตรนี้ตีเองครับได้2 ปีแล้วครับ เห็ดสิขึ้นแล้วครับถูกฝนครับ เสียงกลางนี่ปกอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวเปิดผ้าให้เบิ่งดอกครับ นี่ครับ เปิดผ้าออกหลังตู้ครับ หน้าดอกครับ <coughs> ดอกเป็น บ่รู้สิเห็นบ่เนาะครับ เสียงแหลมเป็น แหลมจรวดครับ เสียงกลางเป็น คาเนะ900 วัตต์ครับโครงหล่อ 2x1 ครับตู้ครับ <coughs> ส่วนตู้เบสเราครับ เป็นดอก PA Audio น่าจะเป็น PA ครับ จำบ่ผิด PA หรือว่า P Audio นี่แหละครับ เป็นดอกแต่โดนแล้วครับ ประมาณ 5 ปี 6 ปีแล้วครับ ดอกในนี่ <coughs> ยังใช้ได้ดีดีครับ เป็นดอก 1,000 วัตต์ครับ แม่เหล็กก้อนเดียว <coughs> ดอกโครงตื้นครับ ดอกโครงสีฟ้า มาดึงไฟครับ ปลั๊กไฟครับ เดี๋ยวจั่งใดพาติดตามใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปสั้นๆครับ